อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันเสาร์นะครับที่สิบแปดนะครับกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือห้าโมงพอดีนี่หัวใจเศรษฐีนะครับหรือว่าอะไรนะเขาเรียกอะไรนะเนี่ยสาลิกาด่างนะครับ นี่ของบางโตใหญ่ขนาดนี้เลยนะ สวยมากสวยมากนะครับนี่ใครจะเอาต้นนี้ ใหญ่ๆเลยนะครับใครจะเอาต้นนี้บางโตขอห้าร้อยนะเดี๋ยวเปลี่ยนใส่กระถางจานไปให้อันนี้มันเป็นกระถางมังกรปี๊บนะครับนี่ใครจะเอาต้นนี้ทักมามีมีกี่ต้นไม่รู้บางโตจำไม่ได้แล้วน้องๆไปวางไว้ไหนหมดไม่รู้อันนี้คือเอามาวางหน้าร้านนะครับแล้วก็อันนี้ มาดูภาพรวมวันนี้ยังไม่ได้ลงภาพรวมเลยว่ามีอะไรยังอยู่อะไรไปแล้วบ้างนะครับนี่ นะครับนี่เจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อยค่าส่งร้อยห้าสิบแล้วก็ เอ่อโป้ยเซียนนะครับโป้ยเซียนห้าต้นห้าร้อยค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ชวนชมนะครับนี่ นะครับบางโตก็ขายต้นละร้อยใครมาซื้อที่ร้านคือต้นละร้อย ต้นละร้อยหกต้นห้าร้อยค่าส่งหกสิบนะครับนี่ขายอย่างนั้นแหละไซส์แปดนิ้วก็ ต้นละสองร้อยนะครับต้นละสองร้อยแปดนิ้วที่เนี่ยหลายเสียบเนี้ย นะครับต้นละสองร้อยสามต้นห้าอ่าสามต้นห้าร้อยนะส่วนเสียบเดียวก็ต้นละสองร้อยเหมือนกันครับก็สี่ต้นห้าร้อยตามตามนั้นแหละนะครับง่ายดี ง่ายดีนะครับอ่ะอันนี้น้องบิ๊กก็ วันนี้กำลังจะไปไปส่งไม้ให้คุณพี่พรจันทร์นะครับนี่ ก็ทำการสับกระถางเล็กน้อยนะครับคุณพี่พรจันทร์กระถางใหญ่ยกไม่ไหวจริงๆยกไม่ขึ้นเพราะว่าฝนมันเพิ่งตกได้สองสามวันแล้วกระถางเฉพาะกระถางนี่หนักมากนะครับก็เลย ปรึกษากับน้องๆน้องบอกบางเอากระถาง อ่าเขาเรียกอะไรนะกระถางก้นตื้นให้ให้ไปเหอะเพราะว่าไม่งั้นยกไม่ได้แน่ๆนะครับเพราะเฉพาะกระถางอ่ะเฉพาะกระถางก้นลึกเนี่ย สามสิบกิโลอ่ะครับยกกันไม่ไหวลองยกแล้วยกไม่ขึ้นนะครับเนี่ย ถอนต้นไม้ลงเลยครับเนี่ย คือหมดกระถางรอบนี้คือไม่เอาแล้วครับไม่ไหวแล้วแพงมากด้วยนะครับใบหนึ่งพันห้าเนี่ย ใบหนึ่งพันห้ายกยากมากต้องใช้รถเครนยกหรือไม่ก็ต้องใช้ ใช้แรงคนนี่ต้องใช้แบบแมนๆเลยนะสี่คนจะยกพร้อมต้นไม้นี่ได้นะครับก็ ก็พวกเราก็ยกกันไหวแหละแต่มันหลังจะเสีย เพราะนั้นก็เลยบอกคุณเออก็เลยขอคุณพี่พรจันทร์เลยครับเปลี่ยน เอาเป็นกระถางที่เล็กกว่าตื้นกว่าแล้วก็มันมันมันทรงมันใช่ใช่มากกว่า นะครับเนี่ยครับกำลังให้น้องๆออกไปส่ง นะครับนี่ก็เอารถน้องบิ๊กไปนะครับนี่ของคุณพรจันทร์นะครับนี่
อย่างนี้ดีกว่ามั้ง
ก็มีอันนี้ทั้งหมดนี่ทั้งหมด
มันต้องไว้ตรงเนี้ย
นี่ นะครับอันนี้
เข้าไป
อันนี้นะครับแล้วก็อันนี้นะครับอ่ะ
ไปงุ่นมัน
เดี๋ยวน้องๆเขาจะจัดการเซตเซตกันไปนะครับนี่
เดี๋ยว
ไม้สวยๆเยอะครับไม้สวยๆเยอะนะครับชอบต้นไหนอะไรยังไงทักทายมานะครับนี่เต็มนะครับแปดต้น สองพัน ยังมีนะครับแปดต้น สองพัน ค่าส่งร้อยหนึ่งชุดที่หนึ่งนี่คุณจิมจิมรับไปแล้วนะ ก็ยังเหลือตรงนี้ เนี่ยครับดูเลยดูเลยนะครับเนี่ย เนี่ย เนี่ย นะครับบางโตก็ไล่ไล่เรียงไม่ค่อยถูกหรอกครับว่าตรงไหนแต่บางโตจะคัดให้แปดต้น สองพัน เนี่ยบางโตรู้อยู่แล้วว่าอันไหนบ้างนะครับก็จะคัดให้สวยๆใหญ่ๆละ ของคุณจิมจิมอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยหก แล้วก็เจ็ดแปดเดี๋ยวบางโตจะเอาต้นแฝดให้คุณจิมจิมไปด้วยนะครับเนี่ย นะครับเป็นโปรโมชั่นนะครับบางโตถือว่าคุณคุณจิมจิมช่วยบางโตเยอะแยะแล้วนะครับนี่ต้นแฝดต้นนั้นเลยให้เลย นะครับก็เดี๋ยวค่อยทำใหม่ นะครับนี่ก็จะเป็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับนี่ไล่มาเลยครับนี่นะครับแล้วก็ถัดต่อไปก็เนี่ยครับ ใครจะเอาก็ทักมาแปดต้น สองพัน ค่าส่งร้อยหนึ่งไม้ไซส์ปี๊บใหญ่มาก นะครับนี่ก็กำลัง ครับนี่ ก็ทยอยกันไปนะครับเดี๋ยวน้องๆเขายกนะครับแล้วก็นี่ ไซส์หกนิ้วหกต้นห้าร้อยนะครับหกต้นห้าร้อยค่าส่งหกสิบมีมีมีสองหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยไปดูในคลิปเลย นะครับอันนี้ก็เป็นสี่ต้นห้าร้อยค่าส่งหกสิบนะครับจะมาที่ร้านก็ได้เลยนะครับเนี่ย นะครับแล้วก็มี อ๋อที่ลงเมื่อเช้ากับเมื่อเย็นเนี่ย สามต้นห้าร้อยนะครับก็ยังมีอีกหลายต้นนะครับใครสั่งได้เลยไม้ใหญ่เอาไปใส่กระถางสิบเอ็ดนิ้วได้เลยนะครับใครให้ส่งทั้งกระถางก็ขอค่าส่งก็ สามต้นก็ร้อยหนึ่งนะครับใครให้ถอนส่งก็หกสิบบาทนะครับ ทักมาได้เลย แล้วก็มีไซส์หกนิ้วนี่บางโตยังไม่ได้ลงขายนะย้ายมาจากฝั่งนู้นฝั่งนู้นมัน ตอนเช้าต้นใหญ่มันบัง บังสองข้างไม่ได้ก็เลยย้ายมาฝั่งนี้ค่อยดีหน่อยนะครับคือให้มันโดนแดดเยอะๆนะครับเพราะฝนมันเพิ่งตกต้องให้ไม้โดนแดดเยอะๆนะครับนี่ ก็ใครจะเอาก็ทักทายมาเนี่ยแบบนี้เลยครับเนี่ยหกต้นห้าร้อยแบบนี้จัดไปแบบนี้นะครับคะสีคะลายคะแบบคะดอกนี่ใครจะเอานี่ต้นใหญ่ๆนะครับนี่ดูได้เลย นะครับมีโทนชมพู นะครับชมพูแดง อ่าชมพูเหลือง เหลืองก็จะมีหลายเหลืองเนาะ ขาว นะครับนี่ชมพูชมพูแดงเหลืองขาวแล้วกันง่ายๆมีม่วง ม่วงมีม่วงมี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 นี่ม่วงม่วง นี่เอ่ออะไรนะ เอ่อจำชื่อไม่ได้เนี่ยเนี่ย ครับมีม่วงนะครับม่วงแล้วก็นั่น มีหลายต้นมีหลายต้นนะครับนี่ นี่ สวยๆนะครับสวยๆเนี่ย นี่ทองหยอดนะครับระฆังทอง แสงจันทร์นะครับมีมีหลายมีหลายสเต็ปเลยนะครับเนี่ยหกต้นห้าร้อย ค่าส่งก็เท่าไหร่หกสิบบาทนะครับอืม สิบสามต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่งนะครับใครชอบทักมา ใครชอบทักมาหกต้นห้าร้อยค่าส่งหกสิบบาทดูต้นดิ สิบสามต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่งใครชอบทักมานะครับถ้าจะส่งทั้งกระถางก็หกต้นก็ขอค่าส่งร้อยหนึ่งสิบสามต้นก็ขอค่าส่งสองร้อยนะครับนี่ ใบด่างมีนะครับนี่ใบด่างมี นะครับใบด่างนี่ห้าต้นห้าร้อยค่าส่งหกสิบเนาะ นะครับแล้วก็นี่ใบด่างแปดนิ้วมีนี่ใครจะเอานิลการต้นนี้ แปดนิ้วนะใบด่างเออเป็นนิลการนะแปดนิ้วขอสองร้อยค่าส่งหกสิบ นะครับนี่ นะครับแล้วก็มีใบด่างสยามลอร่านี่มีแล้วก็มีใบด่างหินอ่อนนี่มีแปดนิ้วนะครับ ก็เนี่ยครับไม้สวยๆตอญี่ปุ่นทรงสูงนี่แปดนิ้วก็มี แล้วก็นี่สิบเอ็ดนิ้วมีอยู่กี่ต้นเนี่ยมีอยู่ห้าต้นนี่ต้นนี้สูงมาก นะครับ นี่สูงปี๊ดๆเลย ไอตอนะไม่สูงเท่าไหร่นะครับแต่กิ่งที่เสียบนี่มันเสียบนานแล้วนี่ตั้งแต่ร้านข้างนอกแล้วไงใครจำต้นนี้ได้เนี่ยมันเพิ่งให้ดอกเนี่ย เนี่ย สูงปี๊ดเลย <laughs> สูงดีอันนี้เดิมอันนี้อันนี้ตอมันเสียบแค่ตรงนี้แต่กิ่งมันพุ่งขึ้นมานะครับนี่ นะครับห้าต้นนี้ใครจะเอาทักมาเด้อ อ่าห้าต้นนี้ใครจะเอา เท่าไหร่เนี่ย ห้าต้นนี้ มาห้าต้นนี้นะสูงสูงใหญ่ๆเลยเนี่ยใครจะเอาทักมาบางโตขอสองพันก็พอ อืมค่าส่งให้บางโตสักร้อยหนึ่งมาสวยใหญ่ นี่ไซส์สิบเอ็ดนิ้วนะห้าต้นนี้บางโตขอสองพันขอค่าส่งให้บางโตสักร้อยหนึ่งพอแล้วนะครับสักร้อยหนึ่งอันนี้ก็ยังมีอยู่นะอันนี้ของคุณพาอ่าของเฮียพาสันที่เขาเปลี่ยน เปลี่ยนชุดเนาะก็ยังไม่ได้ออกขายก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนชุดไปแล้วนะครับก็คือชุดผิดชุดผิดนะครับนี่ อ่าครับก็นั่นน่ะก็มีมีสามต้นนั้นก็ยังอยู่นะครับเนี่ยแล้วก็มีสามต้นนี้ นี่ นี่ สามต้นนี้ก็ยังอยู่นี่ นี่ สวยมากนะครับนี่ใครชอบทักมาต้นละห้าร้อยค่าส่งหกสิบนะ นี่ใครชอบทักมานะครับแล้วก็ มีอะไรอย่างหนึ่งต้นใหญ่ๆก็มีนี่ นะครับนี่นะครับชอบต้นไหนทักมานี่ต้นนี้สวยมากบางโตบอกเลยนะครับอยู่ในกลุ่มเนี่ยต้นเดียวสี่พัน ค่าส่งก็สามร้อยนี่ สวยไหม อ่าสวยมากอันนี้ก็เหมือนกันดูผิวดิดูผิวนะครับผิวสวยมากนะครับนี่ ค่าส่งสามร้อยนะครับ แล้วก็ต้นต้นไหนต้นอ้าวอันนี้ถูกนี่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  <laughs> มาอยู่กระถางนี้แล้ว นะครับ นี่นี่นี่ อันนี้เคยอยู่กระถางก้นตื้นตรงนี้ไงก็คือสับให้คุณพี่พรจันทร์มาแล้วยกไม่ไหว ไปไม่ไหวจริงๆหนักมากนะครับพอแล้วกระถางนี้แพงแพงมันดีอ่ะมันดีแต่ว่ามันไม่เหมาะสมสำหรับการยกอ่ะมันต้องใช้รถยกคนยกนี่โอ้โหแทบแย่นะครับ แล้วก็คือมันเลี้ยงต้นไม้ดีแหละแต่พอยกเคลื่อนตัวเคลื่อนย้ายนี่โอ้โหแทบแย่แทบตายเลย นะครับก็นั่นแหละครับตามนั้นเลยนะครับอ่าไปแล้วนะครับอ่าคุณพี่พรจันทร์ครับเดี๋ยวก็ถึงแล้วนะครับรถไม่ติด นะครับไปแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว เนี่ยครับไปแล้วนะครับก็รอรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะครับนี่น้องๆเขาไปกันนะครับบางโตก็เฝ้าร้านตามภาษาคนแก่น้องๆเขา ไปกันได้นะครับ อ่าไปตามนั้นเลยนะครับนี่นี่นี่หกต้นห้าร้อยใครต้องการสนใจทักมานะครับหกต้นห้าร้อยค่าส่งหกสิบนะครับนี่ <coughs> นี่สวยๆงามๆอลามตานะครับนี่ นะครับ ใครชอบสนใจทักมานี่ติดฝักด้วยนะ อืมติดฝักฝักหนึ่งเนี่ย กระถางต้นลึกบางโตไม่ขายไม่เอาแล้วครับ ขอก้นตื้นแล้วกันก้นลึกไม่ไหวนะครับยกมันไม่ไหวยอมเลย ที่ยกขึ้นได้นี่คือบางโตจ้างจ้างคนงานที่เขา เป็นต่างด้าวมายกนะถ้าคนคนของบางโตจริงๆก็คือได้ก้นตื้นก้นลึกนี่ไม่ไหวเฉพาะกระถางก็ยี่สิบกว่าโลนะครับก็ยอม ยอมไม่ไหว นะครับเนี่ยเนี่ยขนาดของ ของพี่อะไรอีกสามต้นเนี่ย ของพี่เอ่อ อะไรนะเนี่ย ยังไม่ได้ยกขึ้นรถเลยเพราะยกกันไม่ไหวแล้วยิ่งฝนตกเมื่อวันพุธด้วยโอ้โหหนักมากยกไม่ไหวก็มาแล้วก็ไม่ได้ยก คือเดี๋ยวเขาจะจ้างรถมาแล้วก็เอาคนมายกนะครับเพราะพวกบางโตจริงๆไม่ไหวกระถางใหญ่นี่บางโตยอมกันเลยเพราะว่าพอยกกันทีนี่ต้องกินยาเลยนะครับหนักมากสู้ไม่ไหวนะครับ ก็นี่ นี่ ต้นนี้นะครับเนี่ยสี่พัน สี่พัน แล้วก็สี่พันเนี่ย เนี่ยมันใหญ่ นะครับสามต้นนี้ขอหมื่นหนึ่งค่าส่งก็หกร้อยนะครับแล้วก็มีชุดนี้นี่ ชุดนี้เนี่ยนี่ต้นนี้ เนี่ย สี่พัน สี่พันแล้วก็ข้างหลังข้างหลังนะครับอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้บางโตไม่ขายแล้วนะครับเนี่ยสี่พัน นะครับเนี่ยสามต้นนี้ก็ขอหมื่นหนึ่งขอค่าส่งก็หกร้อยนะครับท่านใดสนใจทักทายมาอันนู้นก็อันนี้เป็นเฮอร์คิวลิสนะครับนี่เพชรอีสานสวยมากมีต้นนู้นอีกต้นหนึ่ง นะครับอันนี้ก็เป็นไม้เก่าโบราณอันนี้เก็บ อันนี้เป็นไม้เก็บเนี่ยสวยมากเห็นไหมอันนี้เป็นไม้เก็บของบางโตอีกต้นหนึ่งนะครับเก็บเก็บแล้ว นะครับมีหนึ่งต้นมีสองต้นที่บางโตเก็บแล้วนะครับก็ไม่ไม่ไม่ขายแล้ว นะครับเพราะว่ามันห้าหกต้นทั้งหมดอ่ะมันมีทั้งหมดเจ็ดต้นอ่ะ ไปอยู่ที่ลูกค้าแบ่งสรรปันส่วนกันไปแล้วทั่วทั่วทั่วประเทศแล้วนะครับก็มีไปภาคตะวันตกภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ครับภาคกลางก็อยู่ที่บางโตภาคใต้ก็ลงไปแล้วนะครับเป็นไม้เพชรหน้าวังตัวแรกๆอายุยี่สิบกว่าปีนะครับอันนี้ก็คือคนที่เขาเลี้ยงไม้คือทำสวนทำอะไรเขาจะรู้นะครับก็แบ่งกันไปแล้วนะครับ ต้นตำรับเจ้าต้นตำรับก็เหลือไว้สองต้น มาอยู่ที่บางโตเจ็ดต้นก็แบ่ง แบ่งไปตามภาคต่างๆที่คนเลี้ยงไม้เยอะๆเขาเอาไปก็บางโตก็เก็บแล้วนะครับ อ่ะนี่ ราชินีพันดอกเพาะเมล็ดนะครับนี่ ดูลีลารากก่อนอันนี้รากธรรมชาตินะรากธรรมชาตินะนี่กระถางแปดสิบเซนนะ ด้านนู้นอีกเป็นแปดสิบเซนต้นลึกนะครับเนี่ย นะครับต้นละสี่พันนะครับค่าส่งก็ต้นละสามร้อยนะครับเอ่อสองต้นก็ขอเจ็ดพันนะครับค่าส่งก็ขอ ห้าร้อยนะครับในสองต้นนี้ท่านใดสนใจทักทายมาแล้วก็อันนี้ เพชรหน้าวังเนี่ย ต้นละสองพันนะครับเนี่ย เป็นไงกิ่งก้านทรงสวยต้นละสองพันค่าส่งก็ต้นละร้อย นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนี่ ต้นละสองพันค่าส่งต้นละร้อยสวยมากครับนี่กระถางหกสิบนะต้นละสองพันค่าส่งต้นละร้อยข้างหลังก็เหมือนกันครับต้นละสองพันค่าส่งต้นละร้อยนะครับ อันนี้เป็นหน้าวังตัวเตี้ยนะครับกิ่งก้านทรงจะแตกเป็นปะการังนะครับ แล้วก็มีหน้าวัง นี่ต้นนี้อันนี้ต้นละพันห้านะครับค่าส่งก็ต้นละร้อย นะครับอันนี้อีก นี่ นี่ก็เหมือนกันครับนี่ต้นละพันห้าค่าส่งก็ต้นละร้อยนะครับต้นละพันห้านั่นกิ่งดำๆค่าส่งต้นละร้อย ต้นนี้เป็นหน้าวางอีกตัวหนึ่งที่ สวยมากนะครับนี่สวดทรงองค์เอวใช้ได้อยู่ในกระถางมังกร นะครับอันนี้ขาย สามพัน ค่าส่งก็ต้นนี้ก็ขอร้อยหนึ่งนะครับแล้วก็มีกระถางมังกรนี่ต้นนี้ต้นละพันพันห้าค่าส่งร้อยหนึ่งกระถางมังกรใบนี้ ที่บางโตเคยพูดนี่เป็นมังกรกลับหัว นี่อันนี้ทำเฉพาะนะใบใครใบมันมีใบเดียวนี่แหละนี่ เป็นมังกรกลับหัวอย่างนี้ แปลกดีไหม <laughs> มีใบเดียว นะครับอันนี้ก็คือ เป็นเขาส่งประเทศจีนนะครับแล้วก็ เผอิญว่าบางโตไปเจอบางโตก็ถามทำไมเขาทำนี้บอกว่าลูกค้าเขาสั่งให้ทำทรงนี้เป็นมังกรสามเล็บนะครับมังกรสามเล็บแล้วก็ให้ทำทรงนี้มีสิบห้าใบใบนี้มันคือมีรอยร้าวนิดนึงเขาก็เลยคัดออกนะครับบางโตก็เลยเอามา สวยดีแปลกดีนะครับ ถามว่าขายเป็นกระถางไหมไม่ได้ขายนะครับ ขายต้นไม้แต่เนี้ยกระถางมันได้มาก็เลยบอก นะครับบอกให้ฟังนะครับว่าเออกระถางมันทรงนี้สวยดี <laughs> มันไม่เคยเห็นบางโตไม่เคยเห็นบางโตก็เลยเอามานะครับนี่ นี่สวยไหมคล้ายๆทรัพย์เศรษฐีอันเนี้ยมันเป็นลูกไม้ของบางโตเองนะเนี่ยก็ได้กิ่งมาเออไม่ใช่ของบางโตเองเป็นลูกไม้ที่ได้มาเนี่ยทั้งทั้งต้นเลยนะเนี่ยนะครับก็เสียบได้เท่านี้นะครับเนี่ยใครจะเอาต้นนี้ทักมาหน้าไม้อยู่ไหนหน้าไม้อยู่นี่นะครับนี่ โอ้อันนี้มันคว่ำไปหน่อยนะครับ อ๋อมันเป็นที่ขาตั้ง ตัวนี้ก็ขอพันห้านะครับขอพันห้าค่าส่งก็ร้อยหนึ่งนะครับใครสนใจก็ทักทายมาโป้ยเซียนนี่ สวยไหม ดอกพึ่งบานจะเขียว บานแล้วจะเป็นอันนี้เนี่ยอยู่ในกระถางหกสิบเซนเต็มนะหกสิบเซนเต็มเนี่ย นะครับใครชอบตัวนี้ก็ขอ พันบาทค่าส่งสามร้อยส่งทั้งกระถางนะอันนี้ต้นหนึ่งสีแดง สวยมากนี่ครับกำลังแตกกิ่งเนี่ยเห็นไหมแตกกิ่งแตกก้านแตกฟอร์มแตกกออย่างนี้เลย นะครับสีแดงสวย นี่ก็ขอพันบาทค่าส่งสามร้อยนะครับใหญ่ๆสวยๆ ก็เป็นไม้ที่สวยงามนะครับแล้วก็มี นี่ หยกกำแพงเมืองจีนอันนี้ตัวมีใบนะตัวมีใบ นะครับใครจะเอาก็ทักมานะครับก็ขอ สองพันห้าร้อย นะครับ ค่าส่งบางตัวต้องถอนห่อต้นส่งนะส่งทั้งกระถางไม่ได้เพราะว่ามันเดี๋ยวกระถางมันแตกนะครับนี่ขอ สองพันห้าร้อย ใครมาที่ร้านก็ยกกระถางไปด้วยแล้วกันนะครับง่ายดีร้านนี้ก็ขอเนี่ย นี่ขอ สามพันห้าร้อย นี่เป็นหยกกำแพงเมืองจีน เป็นด่างอย่างนี้นะทั้งต้นเลย นะครับกำแพงเมืองจีนนี้ ในกระถางปี๊บนะนี่ นะครับเป็นด่างทั้งต้นเลยนะครับไม่เขียวนะของบางโตเป็นด่างแบบนี้ ก็ขอ สามพันห้าร้อย นะครับ ก็ ใครมาที่ร้านก็ยกกระถางไปด้วยให้ถ้าให้ส่งเดี๋ยวค่อยขอค่าส่งต่างหากไม่รู้เท่าไหร่ไม่เคยส่งนี่ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับนี่เป็นด่างอย่างนี้นะครับนี่ขอร้อยห้าสิบนะครับส่งทั้งกระถางก็ หกสิบบาทนะนี่ด่างอย่างนี้สวยมากนะครับเป็นด่างเป็นแผ่นอย่างนี้นะ นะครับแล้วก็มีนี่อะไรนะว่านพญานาคราชนะครับนี่ ก็สามกระถางเท่าไหร่นะ กระถางละ อ่ กระถางละร้อยใช่ไหมเออ กระถางละร้อยนะครับสามกระถาง สามกระถางส่งฟรีปะใช่ปะ เออ ห้ากระถางสามกระถางส่งฟรีอ๋ออ๋อประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละนะครับ ได้ปะไม่ได้ดิ สามกระถางห้ากระถางก็ส่งฟรีได้สามกระถางส่งฟรีไม่ได้นะครับ แล้วก็นี่ อ่า ชาดัดนะครับก็มีสามต้นแล้วนอกนั้นลูกค้าไปหมดแล้วนะครับนี่สวยดี อ่าสวยๆ มีสามต้นนี้อันนี้เป็นเป็นขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่ สามต้นนี้ สวยๆเนี่ยนะครับสวยดี สามต้นก็ขอห้าร้อยต้นเดียวก็ขอสองร้อยนะครับสามต้นห้าร้อย สามต้นห้าร้อยค่าส่งก็ ร้อยหนึ่งนะครับส่งทั้งกระถางเลยนะแล้วก็ต้นนี้ขอห้าร้อยนะครับนี่กิ่งเริ่มมานี่ยังไม่ได้ตัดเลยเนี่ย โตไวโตไวเนี่ยมาอยู่กับบางโตเนี่ย โตไวพอเปลี่ยนกระถางแล้วกิ่งมาต้องตัดต้องเล็มนะครับอันนี้ก็ขอห้าร้อยนะครับค่าส่งก็ร้อยหนึ่ง นะครับกุหลาบ เดี๋ยวรอดอกรอบใหม่แล้วกันนะครับเพราะว่าพอฝนตกพออะไรแล้วนี่ดอกรอบใหม่มาแล้วนะครับนี่ดอกรอบใหม่มาแล้ว นะครับ พวกเนี้ยพอนั้นต้องเด็ด นะครับปล่อยมันไปก่อนนะครับเดี๋ยวต้องเด็ด ไม่เด็ดแล้วมันดอกก็จะย้วยลงอย่างนี้แหละนะ แล้วก็ โอ้ยมีหลายอย่างอ่ะนี่ห้าพันค่าส่งสามร้อยดอกใหญ่มากต้นสวยมากดูดิ หน้าไม้อยู่ฝั่งนู้นนะตรงโตเอียงไปฝั่งนู้น นะครับสำหรับลูกค้าเดินข้างในไงนี่ อันนี้ก็ สามพันค่าส่งสามร้อย อันนี้มีตำหนิตรงนี้ก็ขอสามพันค่าส่งสามร้อยนะครับ อันนี้เป็นชมพูตัวใหม่เดี๋ยวครับเดี๋ยวรอดอกมารอบใหม่แล้วกันอันนี้เป็น เหลืองเพิ่มทรัพย์นะครับเป็นตัว original version เลย อ่าเป็นตัวเวอร์ชันสองเออเป็นตัวเวอร์ชันสองอันนี้อยู่ในกระถางหกปี๊บ นะครับอันนี้เป็นกิ่งที่บางโตตัดเสียบหลายๆกิ่งเลยอันนี้เป็นไม้เก่าละเก่าโบราณตั้งแต่ที่บ้านแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นตัวชมพูตัวใหม่นะครับและข้างหลังนี่เห็นสีจัดๆนั่นก็คือ ตัวเพาะเมล็ดนะครับตัวเพาะเมล็ดเป็นไม้เพาะเมล็ดรากแก้วนะครับชมพูลีลาอ่าชมพูแฮปปี้นะครับนั่น นะครับอันนั้นขอพันห้าค่าส่งก็ร้อยหนึ่ง นะครับเป็นไม้เพาะเมล็ดนะแล้วก็มีนี่ นี่ก็ขอสี่พันใช่ไหมขอสี่พันค่าส่งก็สามร้อยต้นใหญ่ในกระถางหกสิบนะครับใบด่างหินอ่อนมีกิ่งข้างหน้าเป็นกิ่งเดิมนะครับ นั่นก็เป็นเนี่ยเห็นตรงนั้นน่ะเนี่ย เป็นยักษ์ อ่ายักษ์ญี่ปุ่นทรงสูงนะครับต้นดำอันนั้นขอสองพันค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็โอ้เยอะแยะนะครับเยอะแยะตะแปะไก่นะครับอธิบายไม่ถูกมันเยอะมากนะครับกี่นาทีแล้วครับก็มีหลากหลายครับเอาเท่าที่จำได้แล้วกันเพราะว่าพอมันลงขายมันลงไปเรื่อยไงลงไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยไม่รู้อะไรเป็น อะไรมีลงอันไหนบ้างเดี๋ยวพอนั้นก็จะเห็นภาพรวมนะครับ แล้วก็มีของคุณมณิดานี่ ต้นนี้ ต้นนี้นะครับคุณมณิดารับไปแล้วนะครับนี่ต้นนี้คุณมณิดารับไปแล้วนะครับนี่ นะครับไปแล้วนะครับไปอยู่กับเจ้าของใหม่อันนี้เป็นไม้เพาะเมล็ดนะเป็นลูกไม้นะครับ สวยมากเอ๊ะไม่ใช่คุณมณิดาคุณยูอ่าคุณยูเดี๋ยวส่งวันจันทร์นะครับขออภัย นะครับรับไปแล้วนะครับนี่ตรงนี้ หวานหวานใจเออหวานใจนะครับนี่เนี่ยดูสิ สวยไหมนี่ นะครับเนี่ยแปดต้นแปดต้นสองพันค่าส่งร้อยหนึ่งเนี่ย นะครับของคุณจิมจิมก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับนี่ นะครับอันนี้ก็ต่อเลยเนี่ยนี่แปดต้นนี้สามสี่ห้าหก ใช่ไหม เจ็ด อันไหนต้นหนึ่งแปดนะครับนี่ก็อยู่เวิร์กนี้นะครับแปดต้นนี้นะครับเดี๋ยวลูกค้าเจ้าต่อไปนะครับก็รับอันนี้ไป นะครับด้านหน้านี้คุณจิมจิมรับไปแล้วแล้วก็มีต่อจากตรงนู้นนะครับเนี่ยแปดต้นสองพันบอกมาเหอะเดี๋ยวบางโตจัดใหญ่ๆให้ไม่ต้องกลัวว่าจะได้ไม่ใหญ่ ไม้บางโตเกินคุ้มนะครับบางโตพูดแค่นี้แหละนะครับไม่ต้องกลัวเลยว่าไม่ใหญ่ นะครับถ้าบางโตขายอ่ะบางโตปล่อยขายบอกว่าต้นใหญ่เต็มกระถางนี่คือยังไงก็เต็มกระถางนะครับไม่มีมาโมเมมาอำลูกค้านะครับเพราะว่าค้าขายมา หกเจ็ด ปีนะครับใน YouTube ในเฟซเพราะนั้นลูกค้าการันตีได้บางโตการันตีตัวบางโตเองได้ว่าบางโตทำการค้านี่ เป๊ะนะครับต้นไม้ยังไม่สลับเลยนะครับนอกจากว่าต้นไหนที่มันมีรอยมีอะไรแล้วก็แบบเพิ่งจะเห็นเงี้ยก็จะบอกลูกค้าถ้าลูกค้าโอเครับได้ก็เอาไปถ้าลูกค้าบอกเปลี่ยนเถอะก็เปลี่ยน แค่นั้นเองนะครับเพราะเราค้าขายกันน่ะนะครับมันมันไม่ใช่ว่าต้องมามีเล่ห์มีเหลี่ยมมีไอ้นู่นไอ้นี่รูปเดียวเที่ยวทั่วโลกที่เขาทำกันบางโตก็ไม่เอาบางโตต้นไหนต้นนั้น นะครับเพราะมันสบายใจอ่ะไม่ต้องมาด่ากันทีหลัง นะครับค้าขายลูกค้าบางโตเจ้าใหม่ๆไม่ค่อยมีหรอกเพราะว่ามันมันไม่มีอะไรล่อตาล่อใจอ่ะลูกค้าบางโตมีแต่เจ้าเก่าๆค้าขายกันมา สาม สี่ สี่ ห้า ปีแล้วพอเจ้าใหม่เข้ามาก็พอใจชอบใจก็ซื้อขายกันมาเรื่อย นะครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ นะครับก็ใครที่แบบ เนี่ยเดี๋ยวเห็นคลิปเนี่ยใครที่เป็นลูกค้าเจ้าใหม่ก็เข้ามาเนี่ยพิมพ์ลงไปใต้คอมเมนต์เลยครับว่าเออขอ ขอคอมเมนต์ลูกค้าเจ้าที่ซื้อขายกับบางโตอ่ะเพื่อความมั่นใจอะไรเงี้ยก็พิมพ์บอกได้เลยนะครับเพราะว่าบางโตไม่มีหมกเม็ดนะครับ ก็จะเจอแต่ลูกค้าหมกเม็ดกับบางโตแหละอันนี้พูดบางทีก็น้อยใจบางทีก็เสียใจนะครับก็มาบ่นให้ฟังกันทีว่าเออเนี่ยเจออย่างนี้เจออย่างนั้นเจอก็มาบ่นก็บางคนก็มาว่ามาว่าคือมาว่าว่าเออทำไมต้องว่าเขาด้วยบางโตบอกบางโตไม่ได้ว่าใครเลยนะบางโตไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะมันคือภาพรวมที่บางโตเจอมานะครับลูกค้าบางคนก็ร้อนตัวรู้ตัวแหละนะครับรู้ตัวร้อนตัว นะครับบางโตไม่ได้ว่าใครเป็นเป็นกิจจลักษณะบางโตไม่ชอบประจานใครอ่ะบางโตพูดออกไปอย่างเงี้ยให้ให้ลูกค้าเข้าใจถึงว่าตัวบางโตเป็นอย่างนี้แล้วคุณยังทำอย่างนี้กับบางโตอีกหรอเพื่ออะไร ต้นไม้ต้นหนึ่งสองต้นน่ะเออมันไม่ใช่อะไรนักหนาหรอกนะครับมันอย่ามาเหลี่ยมกับบางโตเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับโอนตังแล้วส่งต้นไม้ถ้าไม่เชื่อใจกันก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าลูกค้าบางคน คือแต่ก่อนบางโตยอมรับจริงว่าเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับก็มีค่าเก็บเงินปลายทางเท่าไหร่นะสามสิบหรือห้าสิบ แล้วมันมีกรณีพอต้นไม้ไปถึงลูกค้ายกเลิก แล้วก็ที่ที่ยกเลิกบ่อยที่สุดก็คือภาคใต้ นะครับเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ยกเลิกเฉยเลย แล้วบางโตก็ต้องเสียค่าส่งเดินทางกลับมาอีก ต้นไม้บางโตก็เสียหายอีกบางทีมาอีกอาทิตย์สองอาทิตย์กว่าจะกลับมาแล้วคิดดูมันจะเป็นยังไงต้นไม้ที่อยู่ในกล่องอาทิตย์หนึ่งอะนะครับบางโตก็เจออย่างนี้มานะครับแล้วก็เสียดายตังค์สามสิบหรือห้าสิบบาทเนี่ย ถ้าอยากอยากเก็บเงินปลายทางอยากจ่ายปลายทางโอนเงินน่ะก็โอนเงินเกินมาสักห้าสิบบาทมา เดี๋ยวบางโตจะเอาเงินไปทำบุญให้ได้บุญด้วย ตังคุณจะไม่เสียเปล่าห้าสิบบาทที่คุณจ่ายค่าเก็บเงินปลายทางเอามาให้บางโตนี่ บางโตจะเอาไปช่วยสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทได้บุญได้กุศลด้วยคุณเอาไปให้ไปรษณีย์มันก็เท่านั้นแหละนะครับ ก็โอ้ยเดี๋ยวเสาเอียง คุณเอาไปให้ไปรษณีย์ก็นะห้าสิบบาทหายไปเขาก็เอาไปเอาไปใช้จ่ายเป็นค่าเก็บเงินปลายทางแต่คุณเอามาให้บางโตห้าสิบบาทเนี่ยเกินมาเนี่ยบางโตเอาไปทำบุญให้คุณได้บุญ คุณได้บุญคุณมีคุณมีบุญคุณได้บุญเอาไปเก็บไปกินยามยามตกทุกข์ได้ยากได้ บุญคุณมันไม่เห็นหรอกแต่คุณให้บางโตมารับรองคุณได้บุญแน่นอนบางโตเอาไปให้สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไท เพราะนั้นไอ้เรื่องเก็บเงินปลายทางไม่มีนะครับโอนตัง โอนตังแล้วก็ส่งไม้นะครับใจใจกันนะครับไม่ต้องกลัวหรอกบางโตจะ พิเรนอ่ะไม่มีไม่มีนี่ ต้นละสี่ร้อย ค่าส่งหกสิบมา ใครจะเอาทักมา สี่ร้อยค่าส่งหกสิบ สามต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยมาใครจะเอาทักมานี่ จัดไปเลยนี่ใบด่างหินอ่อนใหญ่ๆเนี่ยไปขึ้นกระถางปี๊บได้แล้วเห็นไหมเนี่ยไอ้ขึ้นกระถางปี๊บแล้วมันโตขายห้าร้อยนะค่าส่งหกสิบ อ่าเนี่ยห้าร้อยเนี่ยสามต้นพันห้าส่งฟรีใครจะเอาทักมานะครับเนี่ย ครับไม้พอบางโต up size แล้ว อย่ามาบอกบางโตนะเอ้ยวันนั้นมันราคานั้นอยู่แล้วเปลี่ยนกระถางไม่เปลี่ยนเปลี่ยนราคา เอ้าแล้ววันนั้นทำไมไม่ซื้ออ่ะพอมันใหญ่ขึ้นพอบางโตเปลี่ยนกระถางให้เห็นความใหญ่ของมันจริงๆอ่ะจะมาบ่นทำไมอ่ะนะครับ ก็ถึงบอกอ่ะอย่ามาเหลี่ยมกับบางโตอย่ามาอะไรกับบางโตเลยบางโตจริงๆใจๆนี่แหละ ก็บางโตถึงบอกว่าเออของบางอย่างมันเป็นอย่างนี้นะพอมันเปลี่ยนแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้นะนี่ สี่ต้นนี้ห้าร้อยค่าส่งหกสิบสวยมากมีขาวมีเหลืองมีชมพูมีด่างหินอ่อนให้ต้นหนึ่งไม้ใหญ่ไม้สวยอลังการ นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับ รักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับ ความกตัญญูรู้คุณคนจะทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรืองนะครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ทำกิจการงานใดก็จะประสบความสำเร็จนะครับ อย่าหลงลืมบุญคุณคนครับอย่าอกตัญญูนะครับตัวเราเองรู้ดีว่าใครที่มีบุญคุณกับเราตัวเราเองรู้ดีที่ใครที่คอยช่วยเหลือเราให้เราในวันที่เราไม่มี ตัวเราเองอะรู้ทุกอย่างแหละ จะตอบแทนบุญคุณใครใครมีบุญคุณกับเรารู้ทุกอย่างเพราะฉะนั้น อย่าอย่าหมางเมินอย่ามองว่าโอ๊ยเขาให้เองเป็นให้ด้วยความเสน่หามาทวงกันไม่ได้จะทวงทำไมทวงไม่ได้มันแล้วแต่กูกูจะคืนก็ได้ไม่คืนก็ได้กูจะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้กูจะตอบแทนมึงก็ได้หรือไม่ตอบแทนมึงก็ได้ใช่ครับบนโลกเนี้ยใช่อยู่ครับตามกฎหมายนี่ใช่ครับ แต่เรื่องบุญกรรมกงกรรมกงเกวียนไม่ใช่ครับ ของพันเนี้ยพระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ธรรมชาติจะสาปแช่งคนอกตัญญูคนไม่รู้จักบุญคุณคนนะครับชิบหายวายป่วงกันมาเยอะแล้วลูกหลานครอบครัววงวานพ่อแม่บรรลัยจักกันหมดอ่ะมันอยู่ที่สามัญสำนึกของคุณอ่ะ มันอยู่ที่หัวจิตหัวใจคุณ มันอยู่ที่ตัวคุณนะครับไม่ได้อยู่ที่ใครเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าหลงลืมบุญคุณคนครับอย่าอกตัญญูนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ